สวัสดีครับ ผมนายสมโพธิหนุนเหลือง นักศึกษาชั้นปีที่ 1 จากคณะครุศาสตร์สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ วันนี้ผมจะมารณรงค์ในหัวข้อบัณฑิตไทยไม่โกง ก่อนอื่นที่เราจะพูดในหัวข้อนี้นะครับ เราจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่าบัณฑิตคืออะไร และการโกงคืออะไร บัณฑิตนะครับ เป็นคำสัญลักษณ์ที่เราใช้เรียกแทนเหล่านักศึกษาในประเทศไทย ส่วนการโกงนั้นแน่นอนครับว่าหลายคนคงทราบดีอยู่แล้วว่า การโกงก็คือการฉ้อฉล ความไม่ซื่อสัตย์สุจริตต่อบุคคลใดหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นทางกาย วาจา หรือจิตใจ สิ่งเหล่านี้ล้วนเรียกรวมกันว่าการโกงนะครับ ผมจะยกเหตุการณ์ตัวอย่างการโกงสักหนึ่งเหตุการณ์ เพื่อให้ท่านได้เห็นภาพนะครับ คือเมื่อหลายปีที่ผ่านมา มีนักศึกษาหญิงคนหนึ่งยอมที่จะมีเพศสัมพันธ์กับอาจารย์ชาย เพียงเพื่อที่จะยอมได้ผลการเรียนที่ดีขึ้น เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงสิ่ง3ประการด้วยกันครับ คือ 1. ความโลภของนักศึกษาหญิง 2. ความใคร่ของอาจารย์ชาย และ 3. ความน่าอัปยศของสังคมไทยครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเร่งแก้ปัญหา อันดับต่อไปนะครับ เมื่อเราเห็นเหตุการณ์ไปแล้ว เราก็จะพูดถึงสาเหตุของการโกง หรือความโลภต่างๆ เหล่านี้ครับ ว่าสาเหตุของการโกงนั้นเกิดขึ้นได้จากอะไรบ้าง ผมจะยกตัวอย่างสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ สาเหตุของการโกงนั้นเกิดขึ้นจากความทะเยอทะยาน ความทะเยอทะยานคืออะไร ความทะเยอทะยานคือความอยากได้อยากมี ในสิ่งที่ตนเองยังไม่มี ความอยากได้อยากมี ในสิ่งที่ตนเองมีแล้ว แต่ยังไม่พอใจ หรือแม้กระทั่งความอยากได้อยากมี ในสิ่งที่ตนเอง ในสิ่งที่เป็นของของคนอื่นขออภัยครับ ซึ่งรวมเรียกรวมๆว่าความโลภ แน่นอนครับ เมื่อมีความโลภ ทุกคนก็เป็นทุกข์ครับ ก็ก่อให้เกิดความทุกข์นะครับ อันดับต่อไปนะครับ ผลกระทบจากการโกง ผลกระทบจากการโกงนี้นะครับ มีอะไรบ้าง ผลกระทบจากการโกงแบ่งได้เป็น2อย่างนะครับ คือ 1 ในวงแคบ วงแคบก็คือตัวผู้โกงเองนะครับ จะเป็นผู้ที่ไม่ได้รับการไว้วางใจจากคนรอบข้าง 2 ในวงกว้างก็คือในสังคมใดก็แล้วแต่หากมีการโกงบ่อยครั้งนะครับ ก็จะถูกจับตามองและเป็นที่ไม่ไว้วางใจของสังคมโดยทั่วๆไปนะครับ นี่คือผลกระทบของการโกง อันดับต่อมานะครับ แนวทางการแก้ปัญหาหรือการป้องกันนะครับ การโกง เราต้องย้อนกลับไปดูว่าสาเหตุของการโกงนั้นคืออะไร ในเมื่อเรารู้แล้วว่าสาเหตุของการโกงนั้นคือความโลภ ความอยากได้อยากมีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะกล่าวถึงแนวทางการป้องกัน เราก็คงจะหลีกหนีไม่พ้นคำสอนในพระพุทธศาสนานะครับ คำสอนของพระพุทธเจ้าของเราที่บอกว่า สัตว์ใดก็ดีนะครับ ที่ยึดมั่นถือมั่นอยู่ในความรัก ความโลภความโกรธความหลง สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นก็ย่อมที่จะได้รับแต่ความทุกขเวทนานะครับ เพราะฉะนั้นในพุทธศาสนาของเราสอนว่าคนเราต้องรู้จักตัดกิเลสนะครับ คือความตัดความอยากได้อยากมีออกไป ต้องรู้จักปล่อยวางในสิ่งที่ควรปล่อยวาง และรู้จัก ที่จะตามดูจิตใจของตัวเอง หากสังคมใด หากบัณฑิตไทยหรือสังคมใดสังคมหนึ่ง ปฏิบัติได้อย่างนี้ อย่าว่าแต่การโกงที่จะหายไปเลยครับ อุปสรรคต่างๆ นานาที่จะเกิดขึ้น ในสังคมก็จะพลอยทุเลาเบาบางลงไปด้วยครับ และคนในสังคมไทยก็จะมีแต่ความสุขสวัสดี สวัสดีครับ